ฝรั่งเศสประกาศภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุดค่ะทุกคน เนื่องจากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มอิสลามิกกราดยิง ขณะที่มีการแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงมอสโกนะคะ ทีนี้ทางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่มไอซิสนะคะ ประกาศวันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีกาเบรียล อาตาลของฝรั่งเศสนะคะ ก็ตัดสินใจประกาศสภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุดนะคะ คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันมี 3 ขั้นด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นสูงสุดค่ะ แต่สำหรับใครที่จะมาเที่ยวฝรั่งเศสหรือว่ามาติดต่อธุระอะไรที่ฝรั่งเศสก็ยังไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เขาประกาศเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันค่ะ และมันก็จะทำให้เคลื่อนกำลังพลง่ายขึ้น คือการประกาศขั้นสูงสุดเนี่ยมันจะทำให้เห็นทหารเยอะขึ้นในสถานที่ต่างๆ อย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ราชการ สถานที่สำคัญ อย่าง museum หรือว่าอย่างเช่นหอไอเฟล และ Tour Eiffel เนี่ยก็จะเห็นทหารนะคะเขาเดินลาดตระเวนเยอะขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยนั่นเองก็ไม่ต้องตกใจกันนะคะว่าเอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นทำไมทหารอะไรเยอะแยะ คือถ้าใครมาเที่ยวฝรั่งเศสเนี่ยก็จะชินอยู่แล้ว ว่าจะมีตำรวจทหารเนี่ยลาดตระเวน ทหารที่ลาดตระเวนเนี่ยคือแบบเต็มยศนะคะ ถือปืนมีเกราะอะไรเต็มยศมากเดินกันทีเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง 2 นายขึ้นไปนะคะ บางทีก็เดินเป็นกลุ่ม 6-7 คนแล้วแต่สถานที่นั้นๆว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทหารเดิน อย่างเราเนี่ยมาจากประเทศไทยเราก็อาจจะแบบเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ มันคือการรักษาความปลอดภัย และตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการ attack ที่มอสโกนะคะ ระหว่างการแสดงคอนเสิร์ตทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ยหลักร้อยเลยทำให้ที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ take action เหมือนกันนั่นก็คือประกาศภาวะฉุกเฉินขั้นสูงสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวแถวยุโรปหรือว่ามาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วเลยมาฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเห็นทหารเยอะขึ้น เพราะมันคือระบบป้องกันของฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ยังเที่ยวได้นะคะ ไม่ต้องตกใจ อีกอย่างนะคะ เนื่องจากว่าในเร็วๆนี้ค่ะ ภายในหน้าร้อนนี้นะคะ ฝรั่งเศสค่ะก็จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหน้าร้อนนะคะ Paris 2024 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นนะคะ คาดว่าจะมีชาวต่างชาติรวมถึงชาวฝรั่งเศสเองเนี่ยเข้าชมงานกีฬาโอลิมปิกเนี่ยอย่างคับคั่งทีเดียว โอเคค่ะนี่แหละก็คือมาอัปเดตสถานการณ์ที่ฝรั่งเศสนะคะ คือเดี๋ยวจะมีคนตกใจว่า เฮ้ยทำไมอยู่ๆประเทศฝรั่งเศสถึงได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน ก็ขอบอกเอาไว้ค่ะว่ามันเป็นการประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อป้องกันและก็รักษาความปลอดภัยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ